แล้วมั้ย เฮ้ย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  โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมนะมาเจอนาคินแล้วนะครับเฮ้ยโบนันซ่านี้ถึงที่ สี่พัน นะทุกคนนะ ไปเท่าไหร่ดีเลยวันนี้ ทุนน้อยๆแล้วนะทุกคนนะช่วงนี้ ลองทุนน้อยๆดูไปซื้อไปพันสองแล้วกันทุกคน ช่วงนี้จะเล่นซื้อหน่อยนะนะคนนะไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะลีลาแล้วอะไม่อยากจะหมุนเข้าแล้วอะหมุนแล้วไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะแตกละ จะตามซื้อกันได้นะทุกคนนะไม่รู้ว่าตัวนี้ตามซื้อแล้วจะแตกหรือเปล่าถ้าไม่แตกก็น่าจะ เงินก็น่าจะหยุดยาวอะแต่ก็ปลายเดือนแล้วไม่เป็นไรนะคนนะแต่ก็ปลายเดือนแล้วไม่เป็นไรนะครับผม เออ โอ้ย น้องโอ้ยมาก่อนลงมาเออนั่นแหละลองต่อหรือเปล่า โอ้ยคูณดอกนี้ไปคูณสิบไปก่อน ไปเจ็ดสิบแปดบาท โอ้โหว้าว ดอกนี้ล่ะ โอ้โหเหมือนกันดอกนี้อ่ะ โอ้โหเหมือนกันอีกสามหมุนแล้วนะ สี่หมุนห้าหมุนไปปะ โอ้โหน่าจะให้ห้าหมุนเลย ถ้าแตกงี้ไม่ต้องแตกก็ได้สามสิบไปเออ ยัดต่อดีกว่าคน หมดหมดก็หมดวะไม่เป็นไร เออไป ไปนะก็เรื่องกันนะเนี่ยคนนะ อืมดอกแรกว่าไปก่อน ดอกสองมาอยู่กล้วยต่อ โอ้ย องุ่นองุ่นไม่ลงเฉยองุ่นควรลงนะเมื่อกี้นะดอกเมื่อกี้นะ เอ้ยบอกไอ้ฟีเจอร์ไปสามก่อนไปห้า สามอะไรล่ะสามแล้วมันแคนดี้นั่นนะ <laughs> โอ้โห อุ้ยก็ถ้าเมื่อคนหน่อยมีเทคนิคมีสูตรอะไรก็บอกได้นะคนไหนนะคิดไปเล่นลองลองเล่นแล้วอัดคลิปมาดูให้ได้คนนะเออ โอ้ยมาก่อน คูณสอง เก้าบาทแน่นอนนี่ไง ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะน้องเอ้ยมาแล้วว่ะฟ้า โอ้โหฟ้าไม่ลงต่อเหรอ ฟ้าควรลงต่อนะเมื่อกี้ ไอ้ฟ้าควรลงควรลงต่อนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ แต่ไม่ลงเฉย งงเหมือนกัน เออคุณยี่ห้ามารอแล้วน้องโอ้โหฟ้าอีกแล้ว ถ้าฟ้าต่อม่วงลงต่อนี่คือแบบอือได้แล้วอ่ะดอกเนี้ย คูณก็รอแล้วอ่ะ โอ้โหเสียดายว่ะ จัดสุดไปเลยกันสองพันสี่ไปทุกคนปะไม้ที่สามไป นี่แหละจัดสุดไม้ที่สามนี่แหละไม่รู้จะแตกหรือเปล่า เห็นเขาว่าซื้อซื้อก่อนไม้สองไม้นะนะซื้อซื้อปัดไปไม้สองไม้นะ แล้วก็ใส่ไม้ที่สามนะประมาณไม้ที่สามไม้ที่สี่นะ แต่นะผมไปลองแล้วไม้แรกใส่น้อยแม่งแตกเลย ไม้สามไม้สี่ไม่แตกใส่เยอะไม่แตกพอใส่น้อยแตกนี่ นี่เป็นสูตรของมันอะ <laughs> ใครที่ทุนน้อยๆอ่ะเล่นแตกดีไม่เชื่อลองไปลองได้โดน อืม อุ้ยคูณห้าสิบตกใจหมด โอ้โหว่าวว่าวอย่างงี้ โอ้โห อ่ามาก่อนใจเย็นลงมาอีก ว่าจะลงต่อให้ ไปก่อนร้อยสิบห้าบาท โอ้โห ตอนนี้มาเจ็ดร้อยซื้อซื้อไปสองพันสี่ได้มาเจ็ดร้อย โอ้ ซื้อดอกนี้หกร้อยแล้วกันทนมา ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แล้วได้คูณร้อยมานี่มันถึงแน่นะคนนะบอกให้ เปิดแรกมาก็ว่าวละ เปิดสองมาว่าวอีกโอ้ยตัวเพลงว่ะ เฮ้ยตัวเพลงได้มาหกสิบเองเหรอแต่ซื้อถูกเนาะน้องไม่เป็นไรหรอกแปดร้อยสี่สิบบาทมาก่อนใจเย็นเย็น ใจเย็นๆ สวยมาอีก โอ้ย อุ้ยสีฟ้าว่ะตัวคุณอยู่ไหน อุ้ยไหลว่ะไหลว่ะองุ่นเออตัวคุณแล้วตอนเนี้ยโอ้โหคุณแค่สิบสองเอง ไปไงก็กำไรไปก่อนตรงเนี้ย กำไรมาละสามร้อยบาทเอ้ยใช่สามร้อยดิเท่าไหร่วะน่ะ ห้าร้อยเออกำไรมาห้าร้อยเอ้ยบวก บวกฟรีไปอีกห้าว่ะ เร่ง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 มาดิ มีหวันด้วยเอ้ยไหลยังดีไหลยังดีไหลโคตรดีอ่ะ ไหลโคตรดีอ่ะ ไปร้อย แปดสิบเก้าบาท ยังไงก็กำไรอะดอกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมพอแม่งซื้อน้อยแม่งแตกคน ซื้อซื้อเยอะไม่แตก ซื้อหกร้อยแตก ดีไหมล่ะอืมบวกฟรีห้านั่น โอ้บวกจัดอะวอลบวกแล้ววอลอะเห็นไหมคนบวกเองแล้ววอลเองอะ ทีนี้ตัวคุณไม่มานี่ นี่ อืมคูณสิบหกเอ้ยคูณสิบเอ็ด โอเคเกินเออวอลละดอกหนึ่ง คอมโบไปน้องดอกสองไปคอมโบไปดอกสามคอมโบไปแล้วครับคอมโบไปแล้วครับสามหมุนเอ้ยได้แค่สามหมุนว่ะ ฟ้าเออ ตัวคูณอ่ะเออก็ถือว่าได้อยู่คูณสิบหก ไปไปสองร้อยแปดสิบสามบาทซูเปอร์ไปตอนนี้ โอ้โห มาก่อนลงมาอีก เออเนี่ยไหลแหละลายลายเนี้ยลายเนี้ยต้องไหลแหละลายต้องไหลแล้วแหละโอ้โหตัวเพลงมาหมดเลย แอปเปิลลงไปแถบเลยมะม่วงไหลก่อนนะเมื่อกี้หน้า อุ้ยเหลืองแน่ อุ้ยไหลว่ะอันนี้บวกฟรีสักรอบปะ โอ้โหว่านึกว่าจะบวกฟรีให้อีกสักรอบนึงนะ ร้อยสิบสามแปดบาทไป อืม เค็มอยู่นะทำไม่เล่น เค็มอยู่นะนี่ ลงมาอีกโอ้โห ตอนนี้ได้มาสองพันก็ถือว่ากำไรพันสี่เลยเนี่ย ซื้อยัดสุดไปเลยแล้วกันมา เสี่ยงดวงไปเลย ยังไงก็นี่แหละ ขาดทุนละ ใช้ทุนเล่นไปเลยนะไม่ใช่ทุนละทุนงบเราเล่นไม่ใช่ทุนไม่ใช่กำไรเลย โอ้โห น้องถ้าจะว่าขนาดนี้ก็ตัดจบเลยก็ได้นะ ขอดอกสุดท้ายมาเลยได้ไหมดอกท้ายมาเป้งเดียวเลยได้ไหม ฮะ ดอกท้ายมาตบเดียวเลยได้ไหมเนี่ย นี่เหลือร้อยหนึ่งอีก อืม เฮ้ยจะเกียร์ขนาดนี้นะ เกลือจัด หมูท้าย โอ้หมูท้ายยังไม่ให้อีกเหรอโอ้ได้โอ้ได้มาร้อยเจ็ดห้า ไม่ไหวได้อย่างเงี้ย เออ โอเคทุกคนมันน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะไม่แตกแล้วมั้ง อืมเฮ้ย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 โอ้โห โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าตัวนี้สวัสดีครับทุกคน
ងងបាក់ងងបាក់ងងបាក់ងងស្រីស្រីរំលបោសារងរវាងខ្លាំងពេកជបាក់ខាងក្នុង។